พระไตรปิฎกเล่มที่สามหน้าที่หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามหัวข้อปัจจาวะมีขาหัวที่ห้อเรื่องพระฉัพพัคคีย์ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามโดยคำไว้นั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระธรรมโยเจ้าพระเวฬุวันอันเป็นสถานที่พระราชทานเหยียดแยกอาแอเหยียดพระนครราชคฤห์ทางนั้นถึงเขาทำจีวรพระฉัพพัคคีย์ขอได้เขามาเปลี่ยนอันว่าเปลี่ยนทำจีวรเสร็จแล้วได้ก็ยังเหลืออยู่เปลี่ยนอันว่ายังพระฉัพพัคคีย์ได้เมืองทางอันว่าอาหุโยทั้งหลายที่จากนั้นพวกเราพากันไปขอได้แม่อื่นมาให้ช่างหูถอดจีวรเธอขันไปขอได้แม่อื่นมาแล้วให้ช่างหูถอดจีวรแม่ถอดจีวรแล้วได้ก็ยังเหลืออยู่อีกมากมายไปขอได้แม่อื่นมาให้ช่างหูถอดจีวรอีกเป็นครั้งที่สองแม่ถอดจีวรแล้วได้ก็ยังเหลืออยู่อีกมากมายยังไปขอได้แม่อื่นมาให้ช่างหูถอดจีวรอีกอีกครั้งที่สามชาวบ้านฟังอันที่ชาวบ้านชาวบ้านฟังอันเพียงโทอีเยียนโอทากาว่าอยากไหนฟังชาวาระอยากขายฟังชาวหายาโวยังได้ขอได้ขอว่าเองแล้วอยากจะหูให้คอเยียวันเล่ามีคนทั้งหลายอยากยิงชาวบ้านเหล่านั้นเพียงโทอีเยียนโอทากาอยู่วันยาที่เป็นผู้มักน้อยกันโนมีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้ก่อหิหากลางหัวผักอันเพียงโทอีเยียนโอทากาว่าอยากไหนอาอยากฟังหียังไงขอได้ออกมาเองแล้วอยากยังหูอยากยังหูให้ขอเยวันเล่าแล้วอาผลอย่างนั้นแม่อาหูมีข้าวผานยาวหัวทอหัวข้ออาชงทงลงทอพามลำดับนั้นอาหูมีข้าวผานยาวลำสั่งไอ้วาโยพีโสทงไก่หัวเหตุเรียงเขาหมุนนั้นไก่หัวเหตุเรียกเหนือนั้นแล้วลงทอพามพระเหียพระฮีว่าลูกอ่อนมีโสทั้งหลายอาว่าพวกเธอของ่ายเขาว่าเองแล้วอยากยังหูไอ้หออีวอนยิงเนื้อพระเหียพระฮีหุ่นรับว่ายิงพระหุ่นใหญ่ยาวห้าหัวข้อลงอีเยียนพระหูมีข้าผ้าหุ่นใหญ่ยาวลงอีเยียนว่าลูกอ่อนโมหะมนุษย์การอาชาวพวกเธอกันไม่วอไม่สมไม่หวนไม่เฮียยินของสาวาระใช้ไม่ได้ไม่ควรทำอยากให้พวกเธอยิงง่ายหัวง่ายเขามาเองแล้วอยากยังหูให้ขออีวอนเล่าการอาชาวหัวพวกเธอกันไม่เปลี่ยนไปเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนยิ่งยังไม่เลื่อมใสหรือเมื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนยิ่งเลื่อมใสแล้วเมื่อที่แท้การกระทำของพวกเธอกันเปลี่ยนไปเมื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนยิ่งยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกยิ่งเลื่อมใสแล้วพอลงไปอยากอิคาโบพระผู้มีพระภาคเจ้าลงอีเยียนว่าเหียพระฮี โดยอาเหตุวริยายอย่างนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมากมากความเป็นคนไม่แข็งโยความผู้ฮีความเกียจคร้านการคนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความแข็งโยความหักเอาความงามยานอาการที่งานเยี่ยมไหนการไม่สะสมการความโลภความเพียรโดยอาเหตุวริยายลงอาธรรมทำมีอาคาที่สมควรแก่เรียงนั้นที่เหมาะสมแก่เรียงนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายว่าเหตุนั้นแลเราอยากวันยากมีผาโมดแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์อีกประการเออเมื่อความรักว่าฮีแห่งสงฆ์หนึ่งเมื่อความชำนาญแห่งสงฆ์หนึ่งเมื่อหกบุคคลผู้เอื้อยากหนึ่งเมื่ออยู่ชำนาญแห่งภิกษุผู้มีกินแห่งที่รักหนึ่งเมื่อว่างอันอาสวะอันอยากว่างเงอในปัจจุบันหนึ่งเมื่ออำนาจอาสวะอันอยากว่างเงอในอนาคตหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนยิ่งยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนยิ่งเลื่อมใสแล้วหนึ่งเมื่อความตั้งมั่นแห่งพระธรรมหนึ่งเมื่อเกิดตามพระวินัยหนึ่งลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายก็แด่พวกเธอผมยกที่ขาหมดนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวหอว่าบัญญัติหัวที่มีเสียผ้ายืดโหอายังเพียงอยู่ใดขอได้มาเองแล้วอย่างยังโหให้ขอจีวรอย่างนี้สักทีอยากว่าอีอีเลี้ยงอาชาพักทีโยมหัวหอมีหาหัวมีพังหัวที่หนึ่งร้อยห้ามีมีหัวว่าอายังไงหัวว่าหัวไงหรือหัวเฮียงไงมีอาการอย่างไรมีชาอย่างไรมีเฮียอย่างไรมีหัวอย่างไรมีวงอาอีอย่างไรมีคำเครื่องอยู่อย่างไรมีอารมณ์อย่างไรเป็นเทระงดงามเป็นพระว่างงดงามเป็นมาหิว่างดงามมีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอันหนึ่งในบทว่าภิกษุว่าว่ามีชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้ขอชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าว่าผู้พิพาอย่างที่ยาวัดชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าทรงผืนผ้าที่ถูกทำลายแล้วชื่อว่าภิกษุโดยธรรมัญญาชื่อว่าภิกษุโดยปัญญาชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นเอหิภิกษุชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้อุปสมบทแล้วด้วยไตรสรณคมชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้เจริญชื่อว่าภิกษุว่าอันว่ามีการธรรมชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นพระเอหะชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นพระอาเหหะชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้อาสงว่าเพียงอันอุปสมบทให้ด้วยยาอียาอุทางอัมอันไม่กำเริบว่าเยียคาคาปัญญามีโสเหล่านั้นมีโสหิหลงว่าเพียงอันอุปสมบทให้ ด้วยอย่างนี้อยากถูกทางอำอำไม่งำเลิกว่าเหยียหางามีชื่อว่ามีโซที่สงวาสงในอาคานี้บวชว่าเองคือขอเขาว่าเองหัวข้อได้มีหกอย่างมีชื่อว่าได้นั้นมีหกอย่างคือทำด้วยเมือกหวายหนึ่งทำด้วยฝ้ายหนึ่งทำด้วยไม้หนึ่งทำด้วยขนขาดหนึ่งทำด้วยบานหนึ่งทำด้วยสัมภาระอย่างไรในห้าอย่างนั้นหนึ่งบวชว่าอย่างช่างหูคืออย่างช่างหูให้ทอเป็นของโอในวโยที่ช่างหูอยากทำอยู่นั้นเรียนนี้ช่างทีเรื่องง่ายอีวันวาอยากน้องอยากสละอยากสงอากาหรือผู้คนอยู่อ่อนมีสุทั้งหลายอ่อนแอมีอยู่เมืองเพียงสละอีวรนั้นอย่างนี้หัวข้อมีหีเสียสละเสียสละเสียสงมีสุรูปนั้นเมืองเข้าไปหาสงห่มผ้าอุจจาระสงอย่าเวียงว่าอาบเท้ามีสุหูแย่วันเท้าว่านั่งอายงเท้าว่านมมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าเยียวรผืนนี้ของข้าพเจ้าขอได้ของว่าเองแล้วอย่างช่างหูให้คอเป็นของอย่างยาคาราข้าพเจ้ากาละจีวรเมื่อนี้แย่สงทำกาละแล้วเมืองแสดงอาบัติมีหนูผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองรับอาบัติเมืองเหินจีวรยิ่งยาคาราให้ด้วยอยากอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอสงยกของข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ของพี่หนูมีชื่อนี้เป็นของอยากยาคาราเมื่อคาราแล้วแย่สงข้าหัวหัวพังของสงถึงที่แล้วสงเมืองให้จีวรเมื่อนี้แย่มีโซ่พวกมีชื่อนี้หัวข้อแย่คาราแย่ฮานามีสูรูปนั้นเมืองเข้าไปหามีสูหลายลูกองพระอุจจาระสงอย่าเวียงว่าข้าเท้ามีสูหูแย่วันช้างว่าร่างอายงเท้าว่านมมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าเยวันผืนนี้ของข้าพเจ้าขอได้มาเองแล้วอย่างช่างหูให้คอเป็นของยามยาคาราข้าพเจ้ากาละจีวรเมื่อนี้แก่ท่านทั้งหลายท่านชลาแล้วเมืองชาแดงอาวาสมีหนูผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองลาอาวาสเมืองเฮือนจีวรยิ่งเสียสละให้ด้วยอยากอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านทั้งหลายขออยู่ของข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ของพี่สูมีเฮือนี้เป็นของยามยาคาราเฮือคาราแล้วแก่ท่านทั้งหลายข้าหัวหัวพังของท่านทั้งหลายถึงที่แล้วท่านทั้งหลายเมืองให้จีวรเมืองนี้แก่พี่สูผู้มีเฮือนี้หัวข้อแก่คาราแก่ผู้คนมีสูรูปนั้นเมืองเข้าไปหามีสูรูปหนึ่งของผ้าอดลาสงอย่าเวียงว่ายังอายุเท้าว่านมมือเอาอย่างนี้ว่า ท่านเยวาผืนนี้ของข้าพเจ้าขอได้มาเองแล้วอยากจะหูให้ทอเป็นของอยากอยากชาลาข้าพเจ้าจะละจีวรเมื่อนี้แก่ท่านอันชาละแล้วเมืองแสดงอาบัติมีอยู่โหลาเหียชาละนั้นเมืองรับอาบัติเมืองเหินจีวรอีเหียชาละให้ด้วยคำว่าข้าพเจ้าให้จีวรผืนนี้แก่ท่านอย่างนี้หัวห้องหัวฟ้าเฮียฮียิงอาฮีเฮียฮียาปาอีอีหัวฮีหนึ่งร้อยห้าเฮียห้าไอเขาทอมีอยู่สองคำว่าไอเขาทอเมียฮีเฮียฮีต้องอาบะบะอีอีไอเขาทอมีอยู่สองไหนเมียฮีเฮียฮีต้องอาบะบะอีอีไอเขาทอมีอยู่สองคำว่าไม่ง่ายให้เขาทอเมียฮีเฮียฮีต้องอาบะบะอีอีหัวหอโงโง่ไม่ง่ายให้เขาทอมีอยู่สองคำว่าไอเขาทอต้องอาบะโงโง่ไม่ง่ายให้เขาทอมีอยู่สองมีอยู่สองไหนต้องอาบะโงโง่หัวหอไม่ต้องอาบัติไม่ง่ายให้เขาทอมีอยู่สองคำว่าไม่ง่ายให้เขาทอไม่ต้องอาบัติหัวหออากาศอีวันหัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกมีอยู่หัวได้มาเพื่อเยี่ยมอีวันหนึ่งมีอยู่หัวได้มาทำภาระเข้าหนึ่งมีอยู่หัวได้มาทำมาคนเอวหนึ่งมีอยู่หัวได้มาทำผ้าอาชาหนึ่งมีอยู่หัวได้มาทำทงวาดหนึ่งมีอยู่หัวได้มาทำผ้าอ่อนน้ำหนึ่งมีอยู่หัวอ่อยญาติหนึ่งมีอยู่หอก่อหนวาวาลาหนึ่งมีอยู่หอมาเพื่อวายโยของพี่ตัวอื่นหนึ่งมีตัวใหญ่ไว้ด้วยครับของยมหนึ่งมีโนมีอดยานีหนึ่งมีโนอาหิอามีอาหนึ่งไม่งองอาวาแลวายาวามีหาหัวฮีโฮโยวายาวามีสามมีหาหัวฮีโฮพันลายานุยาวิญญาณีมีหาโวนุยาวิญญาอีมีหาหัวว่าเยยาชาวาเยยาเวียนนข้าพเจ้าอยากเอาดอกไว้ในนุยาวิญญาอีมีหาหัวนั้นมีวินิจฉัยอยากดอกไว้นี้หัวห่อว่าเมื่อเงเงง่ายโหยานี้บทว่าโหวังแต่เยง่ายอีทำเมื่อเมืองไว้โหมาบทว่าก็ว่าหิรังแต่เยง่ายอีเอืออย่างไรบทว่าโอเถยยังแต่เยง่ายอีอ่อนด้วยใหญ่ไหมบทว่าคำพลังแต่เยด้วยคำด้วยแต่เยง่ายทำด้วยหนแย่บทว่าขายังแต่แย่ง่ายอีทำด้วยเมืองไว้วงเล็บกายาอ่านบทว่าพังหังอาญาพวกหนึ่งกล่าวว่าแต่เยง่ายอีทำด้วยวออยากยินหนึ่งอย่างห้าอยากง่ายที่เขาทำมาสองวันด้วยคำภาระทางให้อย่างนั้นพูดถึงกาเมืองกาว่าพังหาหลายบทว่าวายาเวียอีวายโยเฮทุขายังมีความว่าถ้าช่างหูไม่มีงานช่วยและเพื่อเมียนนเขาเห็นว่าเราอยากนำของเรานั้นว่าอยากว่ายังเรามีเหลือหวมกับแย่กับใหม่ เขากระทำวโยแก่ไงเมื่อต้องการเรื่องอุปกรณ์ก็ดีเมื่อต้องการแก่ทออีวะก็ดีเวียนโทโงแก่พิสุโลโทวโยกันของช่างหูแก่อีช่างวงเมื่อช่างหูทอผ้าแต่การยาวว่าวาเฮืองหนึ่งและการง่วงว่าวาทอหนึ่งเวียนยีสักทียาว่ายียีแก่ในมหาวัญญาลีทางกล่าวว่าเวียนยีสักทียาว่ายียีทุกทุกผังวงเล็บทุกทุกช่องผังแก่พิสุผู้ให้ช่างหูทออยู่จนถึงที่สุดวงเล็บเดือนสำเร็จเวียนคำนั้นว่าพึงทราบว่าท่านอาจหมายเอาว่าว่านี้กันแลหญิงอยู่ว่าว่าพยายามว่ามีอาบง่ายยิ่งถึงอาจว่ายีวอนแลหัวหออาหิวายกายใช้ให้ช่างหูทอไม่ง่ายกับอียาเวียนเงินอาจถึงมาหญิงเพิ่งทราบวินิจฉัยแก่คำว่าวายาเวียนีวายโยเฮผู้คากังหีอย่างนี้อย่างออกถึงง่ายอ่อนอีพิอยู่หอเองเวียนหลังอาเวียาง่ายที่เหนืออาบังเออหึนเวียนอาบงานแห่งญาติเวียนนนเวียนอาวิยาเวียนช่างหูออกไม่ใช่ญาติและไม่ใช่คนว่าวาลามีถูกได้มาเวียนอ่านขอเป็นอาอาวิยาช่างหูที่เหนือเวียนอาวิยาบรรยาได้และช่างหูเหล่านั้นและที่เวียนอาอาวิยาเวียนยี่ช่างหีอย่ามีอยู่ผู้ให้ช่างหูที่เวียนอาอาวิยาทอด้วยระยะอย่างเอาแล้วระยะอ่อนอันหนึ่งเมื่อพิสูให้ช่างหูที่เวียนอาอาวิยาอย่างแลขอได้ที่เวียนอาวิยาเวียนโทโอเหมือนเวียนยี่ช่างหีในเมื่องอนกันแลเมื่อพิสูให้ช่างหูอาอาวิยากันแลขอได้อาวิยาและอาอาวิยาอาอีวอนเวียนอยู่อาทงงาเรื่องทองอามาวานแห่งอีวานขนาดเล็กอย่างนี้เออก่อนหนึ่งกับเรียนด้วยได้กับมียาล้วนล้วนก่อนหนึ่งกับเรียนด้วยได้อาอามียาเวียนวายีอีเวียนโทโทก่อนอีกับเรียนด้วยได้อาอามียาเวียนโทโง่เวียนฮีก่อนกับเรียนด้วยได้เวียนกับมียานอกนี้อย่างงามเหมือนกันถ้ามีหลายก่อนย่อนงัวหากงานอีวอนมีความมีงาบเวียนอย่างงามกันเมื่อฮีโนเวียนหางานเข้าหน่วงไฟว่าเวียนโทโง่กับเวียนงวนก่อนเวียนโทโทก่อนถ้าอีวอนก่อนง่ายง่ายที่ขันลำดาบการหีลาเห็นว่านี้ขอให้ง่ายกับมียาอยู่ทางงานหัววงเล็บงานยืนให้ง่ายกับมียาอยู่ทางงานหวังวงเล็บงานหงว่านี้เวียนโทโง่โทโทพังยิงอยู่เมื่อมีอยู่ชายให้ชาวหูกับมียาทอได้ที่เวียนอากับมียาเวียนโทโง่เมื่อเวียนยี่ชาฮีในเมืองนนเมื่อมีโทให้ชาวหูกับมียากันกันเองขอได้ที่เวียนกับมียาและอากับมียาถ้าว่ามีก่อนแห่งง่ายอากับมียาหลายก่อนหากงานเข้าอีวอนอย่างเล็กหรืออย่างงัวแก่ก่อนง่ายอากับมียาเหล่านั้นเวียนโทโง่ด้วยอย่างนวลเวียนโทโง่ด้วยอย่างนวลก่อนแก่ก่อนง่ายที่เวียนกับมียาทั้งหลายไม่เวียนลาวาดถ้าอีวอนขอได้ถ้าอีวอนใครถ้าอีวอนขอไม่ง่ายหัน ลำดับอันเหตุเพียงก็ดีขอให้ได้อภิยาอยู่ทางด้านยาววงเล็บด้านยืนให้ได้อภิให้ได้อภิยาอยู่ทางด้านขวางวงเล็บด้านพุ่งข้อนี้เพียงทุกโอแก่ทุกทุกครั้งวงเล็บทุกทุกสองครั้งขอข้อต่อไปว่าด้วยว่าด้วยช่างหูสองคนว่ากันทอว่าชามีช่างหูสองคนคนหนึ่งเรียนอภิยาคนหนึ่งเรียนอภิยาและได้ว่าเรียนอภิยาได้ช่างหูสองคนนั้นว่ากันทอเรียนไว้อย่างนี้เรียนไว้อย่างนี้แก่ทุกทุกครั้งที่ช่างหูอาอภิยาทอเรียนทุกโอแก่อีวรที่ย่อนลงมาเรียนทุกโอแก่ก่อนทั้งสองที่ช่างหูอภิยายอมนี้ทอไอ้ช่างหูทั้งสองคนอย่าพึงทอด้วยกันเรียนทุกโอแก่ทุกทุกครั้งถ้าได้เรียนอภิยาและอีวรมีก่อนเรื่องการงานถ้าอีวรมีก่อนเรื่องการงานและอีวรมีก่อนเรื่องการงานการงานทองยาเรียนเงินเรียนทุกโอเรียนทุกทุกตอนที่ช่างหูอาอภิยาทอเรียนก่อนที่ช่างหูอภิยายอมนี้ทอไม่เวียนอาบัติถ้าช่างหูทั้งสองคนอย่าพึงทอด้วยกันเรียนทุกโอเรียนทุกทุกครั้งอาแม้ได้เรียนทั้งอภิยาทั้งอาอภิยาถ้าช่างหูทั้งสองคนนั้นฝากการทอเรียนก่อนที่สำเร็จเมื่อได้อาอภิยามีภาระเท่าจีวรอย่างเล็กหนึ่งช่างหูอาอภิยาทอเรียนว่ายิมีกับยำนวนนอนเรียนทุกโอเรียนก่อนทั้งหลายที่หย่อนลงมาเรียนที่สำเร็จเมื่อได้อาภิยาเรียนทุกโอเหมือนกันเรียนก่อนที่สำเร็จเมื่อได้อาอภิยาซึ่งแม่ภาระเรียนหย่อนลงมาที่ช่างหูอาภิยาทอเรียนก่อนที่สำเร็จเมื่อได้อาภิยาไม่เวียนอาบัติอาช่างหูทั้งสองคนขอด้วยง่ายที่ขลามกันเหตุเพียงก็ดีขอด้วยง่ายอาอภิยาอยู่ทางงานยาวงานเงินอางานอภิยาอยู่ทางงานหวังวงเล็บงานพุ่งข้อนี้เรียนทั้งสองคนอย่าอื่นขอด้วยกันข้อนี้เรียนโถโง่ทุกทุกครั้งแก่จีวรที่ไม่มีกรเกิดเหนือความว่าแก่จีวรที่มีกรเป็นโถโง่หลายตัวด้วยอำนาจแห่งกรมีไม่วางอในมหาอาคาคาคา วางอแย่ไงมหาบัญญาลีเรียนเงินในอาคาคาคานี้วางอเงยอางานทุกอย่างแลการทางง่ายก็เวียนอวิยาทางทางหูก็เวียนอวิยาเออเวียนญาและเวียนคนว่าวาลาเหนือพี่หนยางมาเวียนหมดราคาไม่เวียนอาบาทเพราะอาใจให้คอเวียนวันใหญ่อย่าพิหลงวันอย่าว่องอาลาวาทเพราะอาล่วงเหตุวันเวียนวันใหญ่เมื่ออธิษฐานจีวรที่ขอแล้วกันแลในหัวหูที่ทางหูขอได้อาการเข้าจีวรที่ความมีลาภเพราะว่าจีวรที่ทางหูทอให้สำเร็จลงโดยร่วงเหยียบวันไป อยากเมืองเวียนยี่ยาฮีอย่างนี้แลเวียนไงอีวอนอีพวกยาเวียนงนโยโหหนแล้วบอกถวายว่าข้าพเจริญข้าเพิ่งรับอจีวรนี้เมื่อท่านก็มีไงยาอย่างนี้เหมือนกันข้าช่างหูอาจมีหูว่าย่างว่าอย่างนี้นึกเป็นผู้ประสงค์อยากถวายเหียเองอยากกล่าวว่าท่านขอรับผมอยากขอจีวรถวายท่านในวันที่นอนแล้วอยากเหยียบไว้อยากเพียงอยู่ให้ร่วงหยิบวันใบอยากวันที่ช่างหูกันกำหนดไว้เวียนนี้ช่างฮียาปาอีอีอยากช่างหูกล่าวว่าผมอยากขอจีวรถวายท่านและอยากส่งถวายให้ข้าแล้วทำเหมือนอย่างที่พูดไว้อยากมีสู้ที่เขาวางไว้แม่บอกอยากมีสูนั้นมีสูรูปอื่นเห็นหรือได้ยินแล้วบอกว่าทางขอรับจีวรของท่านกำเนิดแล้วการบอกของภิกษุนี้ไม่เปลี่ยนมาวันอยากแก่วันเมื่อเธอให้ลองหยิบวันใบอยากเงิมอยากวันที่เธอได้ยินคำของมีอยู่ที่ช่างหูนั้นวางใบยันแลบอยิงอย่างนี้ค่ะฮียาว่ายิงอีข้าช่างหูกล่าวว่าเราผมขอจีวรเมื่อท่านแล้วอยากลงไปถวายในมือของภิกษุบางรูปแล้วมาทำตามที่พูดนั้นแก่ภิกษุที่รับจีวรไปเหยียบไว้ที่บริเวณของตนไปบอกแก่เธอภิกษุรูปอื่นภิกษุอื่นบางรูปกล่าวว่าท่านขอรับจีวรที่มาใหม่ไว้บ้างหรือเธอกล่าวว่าจีวรที่ไหนกันคนภิกษุนั้นพึงกล่าวว่าที่เขาส่งมาในมือแห่งภิกษุเรื่องนี้คำพูดแม่ของภิกษุนี้ก็ไม่เป็นมาบานอดต่อเมื่อต่อเมื่อใดภิกษุนั้นถวายจีวรเมื่อเธอให้ร่วงหยิบวันใบกับในวันที่ตนได้จีวรมานั้นเพียงนี้อย่างทีอย่าว่าอีอีอย่าข้าหายังให้พอเพียงของภิกษุที่ยังไม่ง่ายใหญ่ให้ยังรักษาอยู่กับเท่าที่หายังทำอย่างเหลียอยู่แม้เพียงกลางอาทิตย์หนึ่งขอว่าอากาศวาอีมีพลังมีเพียงงมีความว่าไม่เป็นอาบัติอย่าเพียงหลวงผู้ขอได้เมื่อยอมอาเยี่ยมจีวรในจีวรทั้งหลายมีว่าพาทางเขาเวียนงนมีอธิบายว่าคำว่าอาโยเฮเวียนงนเวียนขันกวีมีพาลงในอาคาแห่งมีมีดไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ขอได้มีพาลเขาเวียนงนเวียนมีมีดคำที่เหลือในสิกขาบทนี้มีอาคาอื่นทางนั้นแลสิกขาบทนี้มีคำบททานโทเป็นกิริยาโยธัญญาวิโมอายิญาอาปัญญาอิวาจาวายางอัมวายีอัมมีอีสามมีเวทนาสามอย่างนี้แลโยตาวิญญาณอิสิกขา